ช้างกับคนไม่มีใครยอมแพ้กัน ชาวชุมชนบ้านตาทิศตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ได้ร่วมกันจัดงานผ้าป่าข้าวเปลือกเพื่อการศึกษาโรงเรียนบ้านตาทิศ มีนายอัมพรทองภูผู้ใหญ่บ้านตาทิศเป็นประธานจัดงาน นายรณพัฒน์หอมเนียม ผู้อำนวยการโรงเรียน นายเสน่ห์แก้วบุญเลิศที่ปรึกษาประธาน และชาวบ้านตาทิศได้ร่วมกันจัดขบวนแห่รับปัจจัย และข้าวเปลือกในชุมชน โดยมีนางรำที่เป็นตัวแทนของชาวบ้าน และช้างกว่า 10 เชือก เดินลากเกวียนขนข้าวเปลือก ไปสู่ลานกิจกรรมของโรงเรียนบ้านตาทิศ พอถึงลานกิจกรรม บรรดานางรำได้ตั้งแถวเพื่อรำตามจังหวะเพลง แต่ได้มีช้างเชือกหนึ่งทนไม่ได้ ที่จังหวะเพลงมันเร้าใจเหลือเกิน ต้องโยกย้ายส่ายสะโพกแข่งกับนางรำแบบว่าไม่มีใครยอมแพ้กัน จนจบเสียงเพลงถึงได้ร่วมการประกอบพิธีทางสงฆ์ต่อไป โดยบรรดาคอหวยไม่พลาดที่จะส่องเลขท้ายธนบัตร ซึ่งก่อนที่จะเริ่มเดินขบวนแห่ ช้างพังน้องเปิ้ลด้วยวัย 24 ปี อยากร่วมบุญผ้าป่า จึงได้ใช้งวงหยิบธนบัตรใบละ 100 บาทจากควานหย่อนลงใส่บาตรรับปัจจัยที่นายรณพัฒน์หอมเนียมผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นคนรับ โดยเมื่อไปส่องเลขดูเลขที่ได้คือ
ไหนดูเลขหน่อย
ผูกแขนเป็นสิริมงคลนะครับให้กับ
51 951 ว้าวช้างร่วมทำบุญ
ทำให้บรรดานักลุ้นโชค ต่างรีบไปหาซื้อตามแผงลอตเตอรี่จนเกลี้ยงในพริบตา